มาอีกแล้วนะครับกับ XMAX 2025 ตัวนี้เป็นกล่องโมดูลแบบใหม่นะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวการจบงานให้ดูนะครับ ที่ไปทำมาให้ลูกค้านะครับ ก็เช่นเคยนะครับ มาทำให้ถึงที่ ตำแหน่งกล่องนะครับ จะอยู่ตรงฝั่งซ้ายมือนะครับ ยก U-Box ขึ้นมาก็จะเจอเลยนะครับ กล่องรุ่นนี้หน้าตาก็จะคล้ายๆเหมือนกล่องเดิมนะครับ ขนาดเล็กแต่ว่า IC ด้านในไม่เหมือนกัน หลังจากที่โปรแกรมเสร็จนะครับ กุญแจใช้งานได้ปกติสามารถสตาร์ทรถได้นะครับ ใครที่กุญแจหายนะครับ ก็ติดต่อช่างจุ้ยได้เลย มาบริการให้ถึงที่นะครับ และก็รอรับที่หน้างานได้เลย พร้อมใช้งานรถได้เลยนะครับ ใครที่กุญแจหายนะครับ ปี 2025 ติดต่อช่างจุ้ยได้เลย 06-1719-0933 มาทำให้ถึงที่ สะดวกนะครับ แล้วก็รวดเร็ว test รีโมทครับ ใช้งานได้XMAX 2025 นะครับ แคปหน้าจอนี้แล้วทักข้อความมาได้เลยนะครับ รับทำกุญแจมอเตอร์ไซค์ทุกรุ่นเลยครับ ปรึกษากันได้เลย